สุภชัยคงอยู่
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำบุญให้ปู่เปิดนะคะ ปู่เราเสียไปแล้วนะ
อุ้ย เต็มเลยอ่ะ
ทำ บรรจุให้
หญิงสุกระดูก
บรรจุกระดูกให้ปู่นะคะ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมเนาะเดี๋ยวมา
น่ะมองด้วยนะ
อินพระนครศรีอยุธยา
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่วัดขนอนใต้บางปะอินพระนครศรีอยุธยานะคะ
เรา ไม้มันขยับไม้มันขยับ
เดี๋ยวพวกเรา
จ้า
รีบไปดู เราจะพาไปดูเจดีเป็นอันดับแรกนะคะ ไปกันเลย
ตกใจ
ทุกคนคะตอนนี้แล้วนะคะ เราก็ถึงเจดีแล้วนะนี่นะ อยู่ข้างหลังเรานะ เดี๋ยวมา ตอนนี้นะคะ เรามาสู่เจดี
เออนั่นน่ะแหละ
เจ
สุดเยอะนะคะ
เจดีเหรอ
อืมตรงนี้
โอเค เราเจอกันใหม่ เจดีที่ว่า เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันก่อนแป๊บ
ไหน
คนจีนคะอันนี้ของคนจีน
วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มันจะโผล่ขึ้นมา